สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ามาเบิ่งนี่สองหนุ่มกวนกันเป็นตาหน่าย นี่นี่นี่กวนเขา มันมากมันมากงับขางับขา อะไรแม่ คนเขาจะเล่น ดู ไอเริ่มโกรธไอเริ่มโกรธครับเอาจริงเอาจริง กวนสุดๆ เฮ้ ของเขา จริงเป็นผ้าเช็ดตัวของลีโอค่ะ ผ้าเช็ดตัว โวยวายโวยวาย สุดๆ สุดๆสุดๆเพเล่ กวนอยากเล่นนำเขาอยากกวนเขา กวนขนาด กวนขนาดกวนขนาดครับ อย่า บางเทื่อแบบ พี่เพเล่นอนอยู่จั่งซี้ก็ลากครับลากพาบัด สุด อ๋อ ครับ หล่อไหมครับ ถ่ายมาให้ดูแล้วนะครับหล่อๆครับ หล่อๆสองหล่อสามหล่อ ลากเขาลากเขา กวนหลายไปโลดลีโอเขาว่า กวนหลายเอาไปโลดลีโอ นอนแบะท่านอนแมะท่า พาเขาพาเขา กวนกันคือเก่า สุดสุด ครับผมก็ประมาณนี้ครับสองหนุ่มหล่อที่บ้าน ไปเอาตุ๊กตามาเล่น โอเคครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย